ก็มาสนับสนุนดีอยู่ตอนเราเมื่อเช้าก็เปิดไลฟ์นะเมื่ออเมริกาเมื่อเช้าก็ขึ้นเวทีนะตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง มันก็ถึงแล้วค่ะสิบโมงกว่าๆหน่อยก็ถึงแล้ว เนาะ เป็นไรก็ดับไปเลยแต่แต่แต่ไม่ปล่อยให้ดับดอกเดี๋ยวมันจะตั้งค่าไม่ได้เนาะ มันจะตั้งค่าไม่ได้พอไปถึง เกือบเกือบ วิววิวสวยงามวันนี้จะพาไป ดูวิวสวยงาม ไปเที่ยวอะไรนะน้ำผุดน้ำผุดเขาใหญ่ ถ้าเรามัวแต่ ไลฟ์วันละครั้งนาทีมันไม่ขึ้น เหลืออีกไกลอยู่ สมสวัสดีค่ะแม่ศรีไพรเนาะ <laughs> พาเดินทางสู่ ช้างแต่ละตัวมีชื่อหมดนะเขาตั้งชื่อไว้ให้
มันก็ออกมาบ่อยมันเจอคนจนรู้ชื่อวัด
ผ่านทางเข้านอกวัดก่อน
ถ้าจะเข้าไปก็อีกแปดกิโล
ผ่าน เขาไม่เปิดให้เนาะ หลวงตาไม่เปิดให้ นั่นเห็นไหมสาวไทยในต่างแดนมาอีกแล้ว <laughs> คุณวรรณาว่องไว รับชม วัน นี้ผ่านตรงนี้แล้วอพอเห็นหน้ายการแล้วก็จะให้เห็น เห็นเนาะผ่านแล้วใกล้จะเห็นพระใหญ่แล้ว ทางหันมาดูหน้ายการมาก นี่ไงยายการก็จะใส่หมวก <laughs> เอ๊จะจำได้เปล่าว่ายายการใส่ เราไปเรื่อยๆเนาะเราไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนเราก็ไป
มันอ้อมเยอะอยู่นะไม่ใช่อ้อมน้อยนะถ้าไปทางนั้นนะอ้อม ต้องวิ่งเข้านครนายกปราจีนแล้วนี่ออกสระบุรีก็
แต่ว่าจะพากันไปเล่นน้ำผุดวันนี้ เห็นย่าเห็นปู่ไปก็คงจะดี มากับรถ เนาะ ให้เพื่อนๆดูไม่ต้องดูหน้ายายการหรอกค่ะ <laughs> หน้ายายการ ไปเรื่อยๆค่ะ พาเพื่อนๆเดินทางไปด้วยกัน วันนี้เราออกข้างนอกกันนะคะ อันนี้เขาว่าง เออหยุดเดี๋ยวจะไปหาลูกสาวเขา ก็เดินทางมาวันนี้ เขาไม่เปิดให้เนาะ หลวงตาไม่เปิดให้ นี้แหละ บริการออกนอกบ้านก็จะอยากซดอะไรที่มันเป็น อยากกินก๋วยเตี๋ยวประมาณ นี่การเตรียมหมวกไว้ด้วยนะ เตรียมหมวกไปใส่ นี่หันหน้ามาดูหันหน้ามาดู จะได้เห็นหน้า เรามัวแต่มาช้าอีดออดอีดอดนาทีก็ไม่ถึงสักที นาทีก็จะอยู่อีกไกล มีเพื่อนมานะ การเปิด เปิดบ้านก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจหลายๆคนผ่านมา ร้อยกิโลลูกบอกเนาะ ใครอยู่หนองกี่คะนะสมศรี เราไลฟ์สด เหมือนกล้องหน้ารถเลยค่ะเห็นเรื่อยๆไปเรื่อยๆเส้นทางเนาะ วันนี้ ห่อข้าวกับทอดหมูมา ห่อข้าวกับหมูทอดเนื้อทอดมาให้ลูกให้หลานกับแจ่วบองมา เราไลฟ์สด เหมือนกล้องหน้ารถเลยค่ะเห็นเรื่อยๆไปเรื่อยๆเส้นทางเนาะ ไปบ้านหลานสาว ไปหาหลานสาวไม่ได้ไปนานแล้วเนาะ พอไปเที่ยวบ้านหลาน หลอดเลยเมื่อเช้าก็ได้ได้เพื่อนมาจากโปรตุเกส สุด เลย ไปไหนก็หน้าเดิมๆนี่แหละ ไปจ้าเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวกันวันนี้ ไปเราเดินทางดูถนนอีกทีค่ะ ดูถนนอีกที ไม่ได้รับสายแม่เมื่อกี้ที่แม่โทรมา ไปเรื่อยๆ ตาเขาไม่เปิดให้เนาะ หลวงตาไม่เปิดให้ นะ ไปหาหลานสาวค่ะ อันนี้ถึงสระบุรีแล้วเนาะลงปูน หลอดเลยเมื่อเช้าก็ได้ได้เพื่อนมาจากโปรตุเกส สุด ขับรถประมาณสองสองถึงสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว พอถึง ถึงรถตู้มาส่งให้เขาอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่สองคนก็ไม่ได้เนาะ เออ นะคะ เราเดินทางไปด้วยกัน จนกว่าจะถึงจุด จุดหมายปลายทางแต่แต่ถามว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วก็จะไม่มีสัญญาณเน็ตเลย เนาะ เพื่อนกำลังเดินทางไปหาหลานสาว ที่ปากช่องนะคะ หิวเราก็จอดกินแค่นั้นเอง บังกล้อง ว่าเราพาไปไหนสวัสดีจ้าไปไหนพี่การไปไปปากช่อง เนาะปากช่องเดินทางไปหาหลานนะนะสุขศรี สวยค่ะแต่แค่ว่า สัญญาณเน็ตจะไม่มีอยากถ่ายทอดให้เห็นนะว่าตรงนั้นมันสวยขนาดไหนเนาะ การเดินทางก็จะยาวไกลสักหน่อยนึง ประมาณกี่ชั่วโมงขับรถ
สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง
สอง มีเพื่อนมานะ การเปิด เปิดบ้านก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจหลายๆคนผ่านมา ต้อง แต่แต่ก็เจ้าจะเชื่อเจ้าหน้าที่นะก็ไม่เชื่อเรานะ เจ้าหน้าที่เขาเขามี นี่การเตรียมหมวกไว้ด้วยนะ เตรียมหมวกไปใส่ นี่หันหน้ามาดูหันหน้ามาดู จะได้เห็นหน้า
อุทยานเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็อย่างว่าเขาก็ดูแลอยู่
อืม หกโมงเลยเพราะว่านึ่งข้าวนึ่งปลาลองเปิดไลฟ์ดูดูดูซิว่าเพื่อนๆจะมาไหมเขาก็มานะเมื่อเช้าเนี่ยสาวไทยในต่างแดนมา ทำอะไรอยู่เนาะ ออกลูกออกผลแล้ว เพราะตอนที่การไปตอนนั้นก็ยังไม่มีลูกเนาะยังไม่มีผลออกมาให้เห็นเลย เนาะยังไม่มีผลผลิตให้ เห็นชัย เนาะไม่ใช่ปักช่องไม่ปักธงชัย ก็ถึงแล้วค่ะสิบโมงกว่าๆหน่อยก็ถึงแล้ว เนาะ เห็นแฮะเพราะว่ามันย้อนแสงมองไม่เห็นเขา มองไม่เห็นเขาหรอกให้อู๊ดขับรถ พามา เนาะไปหาหลานสาวหนูมุกเข้ามาพอดี กำลังเดินทาง ว่า เรากำลังจะไปไหนเนาะ จะไปปากช่องค่ะปากช่องเนาะไปหาหลานก็เลยเปิดไลฟ์ไปตาม เดินทางก็จะ เปิดไลฟ์สดไปตามทางอย่างนี้แหละค่ะเนาะจะเปิดไลฟ์สดไปตามทางให้เพื่อนๆเห็นว่า